ความยุ่งยากของมันอยู่ตรงนี้ครับ การเกิดภาพจากกระจกนูนและกระจกเว้า การเกิดกระจกนูนกระจกเว้าหนูจะต้องดูให้มันเห็นได้ชัดว่าด้านไหนเป็นด้านนูน ด้านไหนเป็นด้านเว้า ด้านไหนเป็นด้านนูน ด้านนูนก็คือด้านที่มันมีฝั่งที่โค้งออกมาอยู่ด้านนอก ด้านเว้าคือด้านที่มีส่วนที่โค้งเข้าไปอยู่ ฝั่งใน ถ้าเรามองกระจกนี้เป็นวงกลม เป็นเสี้ยวหนึ่งของวงกลม ถ้าตัวสะท้อนอยู่โค้งใน อันนี้จะเรียกว่ากระจกเว้า แต่ถ้าตัวสะท้อนอยู่โค้งนอกแบบนี้อยู่ด้านนอกของเส้นวงกลม อันนี้จะเรียกว่ากระจกนูน โอเคเนาะ บางครั้งโจทย์เขาให้มาเลยว่าให้ทั้งให้มันสะท้อนได้ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน ก็คือให้สะท้อนพร้อมกันหมดเลย เพราะฉะนั้นหนูจะต้องดูให้ดี เว้าคือส่วนที่มันโค้งเข้า เว้าเป็นส่วนที่โค้งเข้า นูนเป็นส่วนที่โค้งออกไปอยู่ข้างนอก ทีนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการหาระยะภาพระยะวัตถุก่อนที่จะคำนวณก็คือใช้เลขาคณิตในการมาวิเคราะห์ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องรู้จุดต่างๆก่อน ซึ่งเธอจะต้องเอาไปใช้ทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นการคำนวณหรือการลากเส้นนะลูกนะ ก็คือ หนึ่ง กระจกโค้งไม่ว่าจะเป็นแกน ไม่ว่าจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นกระจกเว้าหรือกระจกนูนก็ช่าง ในเส้นโค้ง ในโค้งวงกลมเนี่ยให้หนูมองว่ามันเป็นวงกลมนะลูกนะ ทั้งสองก้อนนี้เลยเนี่ย อีตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย มันเป็นวงกลม มันจะต้องมีเส้นหนึ่งตัดกึ่งกลางของความโค้งของกระจกนั้น เราจะเรียกมันว่าเส้นแกนมุกสำคัญก็คือเส้นประนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกและสองมันคือส่วนหนึ่งของวงกลม เพราะฉะนั้นวงกลมจะต้องมีจุดศูนย์กลาง มีจุด center มันใช่ไหม ดังนั้นจุด center มันจะต้องมีอยู่ตรงกลางคือระยะที่เรียกว่าจุดศูนย์กลางความโค้ง ไม่ว่าจะกระจกนูนหรือกระจกเว้า มันจะต้องอยู่ภายในเส้นโค้งเสมอไม่ได้อยู่กระจกนูนไม่ใช่ว่าอยู่ข้างนอกนะลูกนะ ไม่มีนะครับ อยู่ข้างในเท่านั้น ตามนี้เลยนี่คือจุดที่สอง จุด C จุดที่สาม ก็คือระยะห่างจากเส้นจากเส้นจุดศูนย์กลางความโค้งไปหาเส้นขอบ เส้นขอบเขาจะเรียกว่ารัศมี ก็คืออันนี้ทุกคนน่าจะ make sense อยู่แล้ว ก็คือเป็นเลขาคณิตเนาะ วงกลม ครึ่งหนึ่งของวงกลมลากไปถึงเส้นขอบ เขาเรียกว่าเส้นรัศมี อันนี้คือตัวที่สามของเรา แล้วทีนี้มันจะต้องจำไว้เลยลูกนะ จุดนี้สำคัญนะครับ มันจะต้องมีจุดจุดหนึ่งเสมอที่ ให้แสงไปรวมกันไม่ว่ามันจะตกกระทบกระจกด้านไหนก็ช่าง มันจะต้องมารวมกันที่จุดจุดหนึ่งเสมอเขาเรียกจุดที่แสงมารวมตัวกันนี้ว่าจุดโฟกัสนะครับ ซึ่งจุดโฟกัสจะอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างจุด C กับขอบ เพราะฉะนั้นจุดโฟกัสตัวนี้เราสามารถหาได้จากตัว F เท่ากับ R ส่วนสอง หรือจะจำเป็นรูปนี้ก็ได้ ดังนั้นจุดที่เธอต้องจำหนึ่ง เธอต้องมีเส้นแกนมุกสำคัญซึ่งเป็นตัวแบ่งครึ่ง เพื่อที่เธอจะได้กำหนดจุด C และจุด F การที่จะรู้จุด C รู้ได้ยังไง ต้องรู้รัศมีก่อน รู้รัศมีเสร็จปุ๊บ เธอเอารัศมีหารสอง เธอได้จุดโฟกัส เธอเอารัศมีเต็มๆ เธอได้เส้นจุด C ทำไมถึงต้องรู้จุดเหล่านี้ เพราะว่ามันจะไปสำคัญต่อการคำนวณหาระยะ มันจะสำคัญต่อการคำนวณหาค่าระยะ S bar S prime กับระยะ S เฉยๆ เพราะว่าการเกิดภาพก็สนใจว่าระยะภาพอยู่ที่ตรงไหนเมื่อเทียบกับระยะวัตถุ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาลากเส้นกันดีกว่า วิธีการลากเส้นนะครับ เรายังไม่เข้าสู่คำนวณนะ วิธีการลากเส้นเพื่อหาระยะและขนาดของภาพจากกระจก มันจะมีวิธีการอย่างง่าย ครูจะไปอย่างเร็วแล้วกันเนาะ ครูจะกำหนดบางเจ้าใช้สองเส้น บางเจ้าใช้สาม บางเจ้าใช้สี่ บางเจ้าใช้หลายร้อยเส้นมาก ยิ่งเส้นเยอะยิ่งดี ยิ่งอิ่ม คนละเส้น เส้นเยอะยิ่งดี เพราะมันจะทำให้จุดที่ตัดกันมันชัวร์มากยิ่งขึ้น แต่อันนี้ครูใช้คำว่าอย่างง่าย เพราะฉะนั้นเดาซิครูใช้กี่เส้น สองเส้นครับ เส้นที่หนึ่งเลยคือ ถ้าเธอมี object หนึ่งตัว ให้เธอทำการลากเส้น อ่า ลากเส้นตัวนี้นะครับ ให้ขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญไปถึงตัวผิวที่บริเวณสะท้อน ไม่จำเป็นต้องนึกถึงกฎการสะท้อนใดๆ ให้เส้นนี้เนี่ยมันสะท้อนแล้วตกลงมาตัดที่จุดโฟกัสเสมอ อันนี้คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองให้ลากเส้นจากหัววัตถุไปลากเป็นเส้นตรงตัดที่จุดศูนย์กลางความโค้งหรือจุด C เลย มาลากที่จุดนี้แล้วให้ดูว่ามันตัดกันที่ตรงไหน ตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่เกิดภาพ จากภาพนี้เป็นภาพอะไรลูก หัวกลับคือภาพจริงนะครับ ตัวนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยนะเราจะมาดูวิธีการเกิดภาพ เราจะมาหาวิธีการเกิดภาพและไม่ใช่หาวิธีการผู้ผิด เราจะมาดูว่ากระจกที่เราพูดถึงไปมีกระจกนูนกับกระจกเว้าสองตัวนี้เนี่ยเราจะหาขนาดของภาพมันได้อย่างไรเนาะ มันจะให้ภาพขนาดไหน สองจุดหนึ่ง นะครับ การเกิดภาพที่กระจกนูน การเกิดภาพที่กระจกนูน กรณีที่กรณีที่เราเอาวัตถุวางไว้หน้ากระจกนูน คำว่าหน้ากระจกนูนก็คือกระจกอยู่ตรงนี้ เธอคงไม่เอาวัตถุไปวางไว้หลังกระจกเนาะ เพราะว่าไม่มีตัวสะท้อนนะครับ คงไม่มีใครผีบ้าเอาหันด้านสะท้อนของกระจกเนี่ยหันไปให้คนอื่นดูแล้วก็ตัวเองส่องด้านหลังแล้วก็เห็นภาพ อันนั้นเอ่อไม่ไม่น่ารอดนะครับ เครียดจัดไปแล้วล่ะเนาะ สติสตังไปหมดละ อันนี้นะไว้คือไว้ข้างหน้า ให้หนูจำไว้ง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นการเกิดภาพจากกระจกนูน กระจกนูนเนี่ยหนูจะเห็นว่าหลักการลากเส้นของครูเห็นไหม มันจะมีจุด C จุดโฟกัส object หนูอยู่นี่ เส้นแรกที่หนูลากก็คือเส้นที่ต้องไปตัดจุดโฟกัส มันจะสะท้อนไปยังไงก็ช่าง ไอ้เส้นสะท้อนตัวนี้เนี่ยหนูจะต้องลากให้มันมาตัดอยู่ตรงจุดเส้นโฟกัสเสมอ จุดโฟกัสเสมอ ไม่ว่ามันจะสะท้อนเอียงไปมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเส้นตัวเนี้ยลากขนานมากับเส้นแกนมุมสำคัญและเอียงออก เอียงออกเท่าไหร่ก็ช่าง แต่ขอให้เส้นตรงเนี้ยตัดกันที่จุดโฟกัส และอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นตรงตัดยาวมาจุด C เลย เธอจะได้ภาพเป็นภาพหัวตั้งแบบนี้คือภาพเสมือน ไม่ว่าเธอจะไว้ตำแหน่งไหนก็ช่าง ไกลแค่ไหนก็ช่าง หรือไว้ใกล้หน้ากระจกยังไงก็ช่าง เธอจะได้ภาพเพียงแค่ภาพเดียวและขนาดเดียวคือ กระจกเงานูนตัวนี้เนี่ยนะครับ ให้เพียงแค่หนึ่งภาพ หนึ่งภาพที่ว่าก็คือเป็นภาพเสมือนและมีขนาดเล็กกว่าวัตถุ อันนี้จำไว้ดีๆนะ เล็กกว่าวัตถุเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง และให้เพียงแค่หนึ่งขนาดภาพเท่านั้น ภาพเสมือนให้ชนิดเดียวและให้ขนาดที่เล็กกว่าแค่ขนาดเดียว ไม่มีเท่ากับไม่มีใหญ่กว่า แสดงว่ากระจกที่เราผ่านมาแล้วนะ ก็คือหนึ่งกระจกราบ ราบกับนูน สิ่งที่ให้เหมือนกันก็คือ มันให้เสมือนทั้งสองตัวเลย เสมือน อันนี้ก็เสมือน แต่การให้เสมือนของมันเนี่ย อันนี้ให้เสมือนเท่า อันนี้ให้เสมือนเล็กเนาะ กระจกนูนตัวนี้เราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างก็ติดตามขอบต่างๆ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นวัตถุที่อยู่ในมุมหรือมุมลับได้ แต่มันก็จะทำให้เห็นวัตถุแหละ แต่ทำให้เห็นวัตถุที่เล็กกว่า โอเค อันนี้จำไม่ง่ายนะ กระจกนะ กระจกเราผ่านมาแล้วสองตัวแล้วนะครับ สำหรับใครที่หลับไปพอดไปฟังไปพอดไป หรือว่าฟังแล้วก็กล่อมนอนกลางวันเนี่ย ผ่านไปแล้วสองตัวนะลูกนะ ราบให้เสมือนขนาดเท่ากับวัตถุ นูนให้เสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุ ต่อไปเป็นกระจกเว้า กระจกเว้านี่น่าสนใจนะครับ กระจกเว้าเนี่ยมันจะมีการวางตำแหน่งให้จำไว้ดีๆว่ากระจกเว้ามีเส้นแกนมุกสำคัญตัดกึ่งกลางกระจก และมันจะมีจุดหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางความโค้งเป็นจุด C ครึ่งหนึ่งของจุดศูนย์กลางความโค้งก็คือรัศมี R ตัวนี้ มันจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดโฟกัส จะใช้เป็น F เล็กแล้วกันนะ ทีนี้ยังไงต่อ เราจะมาดูว่าเมื่อเราวางวัตถุไว้ โดยครูจะใช้จุดสองจุดนี้เป็นจุดอ้างอิงก็คือจุด C แล้วก็จุด F เมื่อครูวางไว้ตำแหน่งที่ไกลมากๆ วางไว้หลังจุด C วางไว้ที่จุด C วางไว้ที่ระหว่าง C กับ F วางไว้ที่ F และวางไว้ระหว่าง F ถึงตัวสะท้อนก็คือหน้ากระจก จะให้ภาพอะไรบ้าง จะมาพูดกรณีที่หนึ่งก่อน กรณีที่หนึ่งก็คือวางไว้ไกลมากๆ ก็คือในระยะอนันต์ เมื่อเธอวางวัตถุไว้ไกลมากๆในระยะอนันต์เนี่ย เนื่องจากว่าแสงมันมาตัดกันจริง ก็คือวัตถุเนี่ยแสงตัวนี้เนี่ยจากหัววัตถุมาตกกระทบ แล้วแสงตัวนี้มันมาไกลมากๆ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยสีแดงกับสีเหลืองสองเส้นนี้เนี่ยแทบจะขนานกันเลย มันเกือบจะไม่ตัดกันแต่มันตัดกันอยู่นะ เล็กๆตรงนี้ให้จำไว้เลยว่าถ้ามันอยู่ไกลมากๆ ให้ภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กมากๆที่จุดโฟกัส พูดง่ายๆก็คือเกือบไม่เห็นภาพเลย เกือบไม่เห็นภาพ เกือบนะ ใช้คำว่าเกือบไม่เห็นภาพ ก็คือมันเล็กมากๆนะครับ เกือบไม่เห็นภาพ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นจุด ถ้าได้ทำการทดลองนะ ถ้าได้ทำการทดลองนะครับ เดี๋ยวหรือว่าครูนึกครึ้มยังไงรถครูมันหายพังแล้วยังไง ครูสุขภาพแข็งแรงดีแล้วเลิกจากการกักตัวหรือว่าสวอปรอบสองแล้วเป็นผลเป็นลบเหมือนเดิมก็เดี๋ยวจะไปลองสาธิตการทดลองให้ดูนะครับ คือมันจะเป็นจุดเว้ย มันจะเป็นจุดเล็กๆ ไม่ว่าเธอจะวางวัตถุอะไรก็ช่าง มันจะเป็นจุดเล็กๆ แล้วเธอมองไม่เห็นภาพเลย แต่มันเป็นภาพ ต่อไปอย่างที่ครูบอกเนาะว่าครูจะวางตำแหน่งไว้ที่ไกลมากๆ อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง จุดอ้างอิงที่สอง วางไว้หลัง C จุดที่สาม วางไว้ระหว่าง C กับ F จุดที่สี่ วางไว้ที่จุด F และจุดที่ห้า วางไว้ที่จุด F ถึงหน้ากระจกเนาะ การเกิดภาพที่กระจกหลังจุด C นะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเราลากเส้นเสร็จปุ๊บ ก็ยังคงให้ภาพจริงเช่นเดิม เป็นภาพหัวกลับ แต่เป็นภาพที่มีขนาดเล็กกว่าวัตถุ แต่เห็นแล้ว เห็นภาพแล้วนะครับ ตัวนี้คือเห็นแล้ว เห็นภาพแล้ว วัดภาพได้ด้วย วัดขนาดภาพได้ อ่ะ ตัวนี้ซึ่งต่างจากระยะอนันต์ ระยะอนันต์นี่คือเป็นจุดเนาะ ระยะอนันต์เห็นเป็นจุด เธอจะสังเกตเห็นว่าตอนที่ระยะอนันต์เนี่ย มันเป็นจุดเล็กใช่ไหม มันเป็นจุด แล้วจากนั้นมันมาถึงขนาดที่มีขนาดเล็กกว่าวัตถุ อันนี้ครูจะจดตัวนี้ตามไปในทุกสไลด์นะครับ ทีนี้มาถึงจุดอ้างอิงที่สาม ครูวางไว้ที่ตำแหน่งจุด C เลย อันนี้วิธีการลากเส้นนะคะ ก็คือลากมาตกกระทบตัดจุด F แล้วก็ลากจากหัวนี้ตัดมาจุด C ก็คือทับตัวมันเองนั่นแหละ จุดสิ่งที่ได้คือเธอจะได้ภาพจริงเช่นเดิม แต่เป็นภาพจริงที่มีขนาดเท่ากับวัตถุ จากที่ไกลๆ สังเกตดูนะ ไกล ใกล้เข้ามาจนถึงจุด C จากเดิมที่เป็นจุดเล็กๆ เป็นภาพที่เล็ก ขนาดของภาพเป็นยังไงลูก ค่อยๆ ใหญ่ขึ้น จากเดิมเป็นจุดกลายเป็นภาพเล็ก จุดเล็กกว่าตัวเล็กใช่ไหม เล็กก็จะเล็กกว่าขนาดที่มีขนาดเท่ากัน เนี่ย แบ่งได้เลย อันนี้คือไกล อันนี้คือหลังจุด หลัง C อันนี้อยู่ที่ C แล้วทีนี้เดาซิ ถ้าไปอยู่ระหว่าง C กับ F มันจะมีขนาดเท่าไหร่ ง่ายๆเลยลูก ไม่ต้องลากเส้นอะไรยุ่งยากวุ่นวายเลย ขนาดภาพจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าวัตถุ จากเดิมเป็นจุด จุด เป็นภาพขนาดเล็ก อันนี้อนันต์ อันนี้อยู่หลัง C อันนี้มาอยู่ที่จุด C ละ อันนี้ขนาดเท่า และอันนี้ใหญ่ละ คราวนี้สังเกตดูนะ มันจะค่อยๆเพิ่มขนาดจากเล็กไปหาใหญ่ มันจะเพิ่มขนาดไปเรื่อยๆ จาก C แล้วตัวนี้ไปหาใหญ่ก็คืออันนี้ระหว่าง C ไปหา F ระหว่าง C กับ F นะครับ มีขนาดภาพใหญ่กว่าวัตถุ แล้วทีนี้ถ้าเราวางไว้ที่จุด F ล่ะ การลากเส้นสองเส้นนี้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เกิดภาพ มันเกิดภาพ แต่มันเป็นภาพจุดสุดท้ายที่เกิดภาพจริง และมีขนาดที่ใหญ่ที่สุด และภาพอยู่ไกลมากๆ เขาเรียกว่า out of focus ตัวนี้ครูจำไม่ได้นะว่าเรียกแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าภาษาช่างภาพเขาเรียกว่า out of focus ก็คือว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่เราไม่สามารถโฟกัสได้อีกแล้ว ตัวนี้ก็จากเดิมเป็นจุด จุดเป็นเล็ก เล็กเป็นเท่า เท่าเป็นใหญ่ ใหญ่เป็นใหญ่มาก ทั้งหมดกลุ่มนี้เป็นภาพจริง และมันเริ่มต้นจากอนันต์ ไปหาหลัง C อันนี้ตรง C อันนี้ระหว่าง C ไป F อันนี้อยู่ที่จุด F เลย ในเมื่อมันเป็นภาพจริงหัวกลับมาหมดแล้วเนี่ย ถ้าเราย้ายวัตถุ Object ของเรามาอยู่ระหว่าง ตำแหน่ง F จนถึงหน้ากระจกล่ะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเดาทิศทางการเกิดของมันแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ได้เกิดเป็นภาพจริงอีกต่อไป ภาพจริงจะจบอยู่ที่จุดโฟกัสนะลูกนะ จำไว้เลยว่าภาพจริงจะจบตรงนี้ ภาพจริงจบที่โฟกัส อ่า ภาพจริงจบที่โฟกัส พอหลังโฟกัสไปจนถึงหน้าหน้ากระจกเว้าแล้ว จะเป็นภาพเสมือนนะครับ ลากยังไงยังไงก็เป็นภาพเสมือนละ เธอสังเกตดูนะ ภาพจริงเนี่ย อีจะไปเกิดอยู่หลัง อีจะไปเกิดอยู่หลังวัตถุเสมอ อีจะไปเกิดอยู่ด้านหลังนู่น เนี่ย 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 ไกลมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นภาพเสมือนปุ๊บ อีจะไปเกิดอยู่หลังกระจกเลย ก็คือจะไปเกิดอยู่ด้านหลังเลย หนูจะเห็นภาพอยู่ด้านหลังโดยที่ไม่มีฉากมารับ ไม่ว่าเธอจะวาง อ็อบเจกต์ไว้ตรงไหนก็ช่าง แสงที่ตัดกัน วิธีการวาดรูปตรงนี้นะครับ เผื่อใครงงเนาะ ลากมาเสร็จปุ๊บตัดที่จุด C แล้วก็ลากหัวตรงนี้ตัดที่จุด C อันนี้แสงจริงบานออกไม่เกิดภาพแน่นอน แต่ถ้าเราลากแนวเส้นแสงไปเนี่ย มันเป็นเส้นสมมุติ เส้นสมมุติมันดันไปตัดกันพอดี อันนี้เราจะสรุปได้ว่ามันให้ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุเท่านั้น ไม่ว่าเธอจะวางตำแหน่งตรงนี้หรือตรงนี้ชิดแค่ไหนก็ตามมันก็จะให้ภาพที่มีขนาดใหญ่กว่าเสมอ แต่จะใหญ่มากกว่าหรือใหญ่น้อยใหญ่มากกว่าเยอะๆหรือใหญ่กว่านิดหน่อยก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้จำไว้เลยว่าระหว่าง F F จนถึงกระจกมันจะให้ภาพเสมือน เนี่ยมันจะมีวิธีการจำลูกจำไม่ง่ายเลย ก็คือจากเนี่ยอีเนี่ยกลุ่มเนี้ยเป็นจริงไปหมดเลย แล้วจากเล็กมากๆไปหาใหญ่ แล้วจากนั้นพอมันใหญ่ใหญ่โคตรๆตรงนี้ ใหญ่โคตรอ่ะพูดไหนพูดไปละใหญ่โคตรขออภัยในคำไม่สุภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพเสมือนที่ใหญ่เหมือนกัน เสมือนใหญ่ เสมือนใหญ่ก็คือภาพเสมือนที่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่เหมือนจะใหญ่ โอเคเนาะตัวนี้นะครับ มันจึงทำให้เราสรุปได้ว่าภาพจริงเนี่ยเป็นภาพหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุกระจกเว้านะ แล้วก็ให้ภาพขนาดเท่ากับวัตถุได้ ให้ภาพขนาดเล็กกว่าวัตถุได้ การที่ให้ภาพหัวกลับขนาดใหญ่วัตขนาดใหญ่กว่าวัตถุจะต้องอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้าง จะต้องอยู่ที่ตำแหน่งระหว่างจุด ต้องอยู่ที่จุดโฟกัส เลย แล้วก็อยู่ที่ระหว่าง C กับจุด F แต่ว่าถ้ากลับเท่ากับขนาดวัตถุตรงนี้จะอยู่ที่จุดเดียวก็คืออยู่ที่จุด C แต่ถ้าขนาดเล็กกว่าวัตถุต้องอยู่หลังจุด C เป็นต้นไป แต่ถ้ากระจกเว้าที่จะให้ภาพเสมือนได้จะต้องอยู่ที่ระหว่าง F จนถึงหน้ากระจกหลัง F นะ หลัง F ไม่ใช่อยู่ที่จุด F พอดี เพราะว่าถ้าอยู่ที่จุด F พอดีมันจะเป็นภาพจริงนะครับ ระวังคำด้วยนิดนึงเนาะ กระจกเว้าให้ทั้งภาพจริง ภาพเสมือนโดยให้ภาพจริงใหญ่ ภาพจริงเท่า ภาพจริงเล็ก แล้วก็ให้เสมือนใหญ่ เพราะว่าให้จำไว้เลยว่ากระจกราบกับกระจกนูนเนี่ย มันให้เสมือนทั้งคู่อยู่แล้ว ซึ่งมันก็เติมเต็มกันพอดี เพราะอันนี้อีนี่มีใหญ่เท่ากับเล็กอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยให้เสมือนใหญ่ แต่อันเนี้ยกระจกราบให้เสมือนเท่า และอันนี้กระจกนูนให้เสมือนเล็กนะครับ ให้เสมือนเล็ก ดังนั้นตัวนี้ก็ same same ใหญ่เท่าเล็กเสมือนมีหัว เอ้ย ภาพจริงใหญ่เท่าเล็กเสมือนพอดี ต่อไปในหัวข้อที่สามคือการเกิดภาพจากเลนส์ เลนส์ อุ๊ย เลนส์ที่เกิดขึ้นก็คือเลนส์จะเลนส์นี่จะไม่มีจะไม่เหมือนกระจกแล้วนะ ก็คือจะมีแค่สองตัวก็คือเลนส์นูนกับเลนส์เว้าเลย เลนส์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ทางทัศนศาสตร์ชนิดหนึ่ง ซึ่งสำคัญมากๆในการทำให้เกิดภาพ และมันมีสิ่งที่เรียกว่ากำลังขยายหรือว่าความสามารถในการรวมแสงทำให้เกิดภาพได้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีเยอะเลยแหละ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเรื่องทัศนอุปกรณ์ทีนึงครูครูลง detail เชิงลึกให้พอสมควรอยู่สำหรับพวกเราไว้ให้แล้ว มันมีหน้าที่อยู่สองอย่างคือหักเหแสง การหักเหเนี่ยพูดผิดนะ หักเหแสงสองอย่างก็คือหักเหทำให้แสงรวมกันได้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้แสงกระจายออก ไม่ใช่กระเจิงนะครับ กระจายออก โดย โดย เลนส์ที่ทำหน้าที่รวมแสง เขาจะเรียกว่าเลนนูนนะครับ ก็คือรวมแสง โดยการรวมแสงตัวนี้เนี่ย มันจะไปรวมอยู่ที่หลังเลน มันจะไปรวมอยู่ที่หลังเลน อยู่ด้านหลังเลน แต่ว่าถ้าเป็นเลนเว้าเนี่ย มันจะไปรวม มันจะทำหน้าที่กระจายแสง และแสงนั้นจะไปหักเหกันตกอยู่ที่หน้าเลน กระจายแสง แล้วก็มันเกิดภาพที่หน้าเลน อันนี้เป็นหลักการจำเนาะ วิธีการดูเลนนูนเลนเว้าไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนเดิมเลยคือ ส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะอ้วนกว่าส่วนขอบด้านข้าง แต่ถ้าเป็นส่วนขอบด้านข้างมันอ้วนกว่าตรงกลางตรงนี้ อันนี้เขาจะเรียกว่าเลนเว้า เอวคอด เอล เอส เอลเว้า อันเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกัน วิธีการลากเส้นและหาขนาดของภาพจะเหมือนกันกับกระจก มันจะมีจุดเหมือนกันเป๊ะแต่เรียกต่างกันจุดเดียว คือ หนึ่ง มีเส้นที่ตัดกึ่งกลาง ทำไมถึงต้องตัดกึ่งกลาง เพื่อเป็นระดับอ้างอิงให้แสงเดินทาง เป็นตัวที่เราใช้ในการวิเคราะห์การเดินทางของแสง เขาเรียกว่าเส้นแกนมุขสำคัญนะครับ จุดที่หนึ่ง และให้จุดที่แสงตกกระทบและหักเหลงมา เรียกว่าจุดโฟกัส เป็นจุดที่แสงเนี่ยวิ่งมาปุ๊บมันผ่านเลนและมันจะต้องตกลงมาที่จุดโฟกัสเสมอ จุดโฟกัสอย่าลืมนะครับว่าเลนเนี่ยเลนจำไว้เลยลูก เลนไม่ว่าจะเป็นเลนอะไรก็ช่างนะ ทุกเลน ทุกเลนเลยเนี่ยมันจะมีจุดโฟกัสและจุด C ซึ่งเป็นจุดเสมือนจุด C เนี่ยเรียกว่าจุดสอง สอง เอฟ เนี่ยทั้งสองด้าน ซึ่งต่างจากกระจกก็คือมีเฉพาะด้านเว้า และตัวที่สามก็คือเลนเนี่ยมันไม่มีความจุดศูนย์กลางความโค้ง แต่เราจะใช้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงในการระบุตำแหน่งการวางวัตถุเพื่อที่จะจำให้ได้ว่าเป็นเกิดภาพชนิดอะไร เราจะเรียกจุดนี้ว่าจุด สอง ซี เอ้ย สอง เอฟ นะครับ ซึ่งมีระยะเท่ากันก็คือเป็นระยะ R ระยะรัศมี R มันคือจุดเดียวกันแต่ว่าเรียกต่างกัน เพราะว่าเลนส์ไม่มีศูนย์กลางความโค้งโค้งโค้ง ทีนี้เรามาใช้การลากเส้นเพื่อหาขนาดอย่างง่ายเหมือนเดิมเลยนะครับ มีสองเส้น เส้นหนึ่งลากจากหัว เส้นหนึ่งลากจาก เส้นหนึ่งลากจากหัวไปตัดที่จุดโฟกัส เส้นหนึ่งลากจาก หัวไปตัดที่จุดกึ่งกลาง ทีนี้มันไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกันตรงจุดหนึ่งคือหนึ่ง ในกรณีของเลนนูนจำไว้นะ กรณีของเลนนูนคือให้เธอลากเส้น ไปตัดกึ่งกลาง เลนจะอ้วนแค่ไหนก็ตามให้มันไปให้มันไปหักอยู่กึ่งกลางตรงตัวเลนส์นะครับ จุดหักกึ่งกลางนี้เขาเรียกว่าจุดจักษุศูนย์นะลูกนะ ให้มันไปตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นจุดจักษุศูนย์และแนวเนี้ยเขาเรียกว่าแนวจักษุศูนย์นะครับ ให้มันมาหักตรงนี้แล้วไปตัดอยู่ที่จุดโฟกัสของอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ฝั่งตัวเองถ้าเป็นกรณีเลนเว้าทำเหมือนกันแต่เลนเว้าเนื่องจากแสงมันบานออกเพราะฉะนั้นเธอจะต้องวาดแสงให้บานออกโดยให้มันมาตัดอยู่ที่ลากเส้นสมมุติมาตัดอยู่ที่โฟกัสด้านเดียวกันกับที่วัตถุอยู่ก็คืออยู่หน้าเลนส์นั่นเองสองเส้นนี้แหละที่ไอ้วิธีการลากเส้นแรกนี่แหละที่มันจะต่างกันถ้าเป็นเลนนูนให้ไปตัดจุด F ที่ด้านหลังแต่ถ้าเป็นเลนเว้าให้ไปตัดจุด F ที่ด้านหน้าโดยที่ให้ลากเส้นขนานให้ลากเส้นขนานจากหัวเนี่ยไปตัดอยู่ที่แนวเส้นจากศูนย์ก่อนแล้วก็ให้มันหักออกแล้วก็ไปตัดอยู่ที่ด้านหน้าแต่ว่าเลนเลนนูนนี่ชัดเจนลากไปปุ๊บไปหักแล้วไปตัดอยู่ที่ F ด้านด้านหลังเลนเลยแล้วทีนี้เราจะทำยังไงกับอีกเส้นหนึ่งให้ลากเส้นที่สองไปตัดจุดกึ่งกลางของเลนส์จุดกึ่งกลางของเลนส์ครูอธิบายไปแล้วว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่อยู่กลางเลนส์เลยนะครับเป็นจุดสมมุติเรียกว่าจุดจักษุศูนย์แนวเส้นนี้เขาเรียกว่าแนวเส้นจักษุศูนย์นะครับ ให้ลากเส้นตัวนี้ไปตัดกึ่งกลางเลยไม่ว่าจะเป็นกระจกเว้าหรือกระจกนูนเอ้ยพูดผิดเลนเว้าหรือเลนนูน ตำแหน่งที่ภาพตัดเส้นตัดกันตรงนั้นแหละคือตำแหน่งที่เกิดภาพนั่นเองนะครับถ้าเธอดูจากตรงนี้เธอจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่น่าจะให้แต่ภาพเสมือนเหมือนกระจกนูนคือเลนอะไรและสิ่งที่ให้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือนเหมือนกระจกเว้าคือเลนอะไรเราไปดูกระจกเว้าเลนเว้ากันก่อน เลนเว้าไม่ว่าเธอจะวางวัตถุไว้ที่ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นกรณีจุด สอง เอฟ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้อ้างอิงนะแต่ว่าครูจะกำหนดไว้ก่อนเพราะว่ามันอาจจะได้ใช้อ้างอิงต่อไปในอนาคตได้ไม่ว่าเธอจะวางวัตถุไว้ที่ไหนก็ช่างเลนเว้าจำไว้เลยนะครับมันจะให้ภาพแค่ชนิดเดียวคือภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุเท่านั้นมันจะให้ภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุและเป็นภาพหัวตั้งเสมอซึ่งตัวนี้จำไว้เลยว่าเลนเว้าให้ภาพและขนาดเหมือนกันกับกระจกอะไรลูกกระจกนูนสลับกันเลนเว้ากระจกนูนดังนั้นถ้าเป็นเลนนูนต้องเหมือนกระจกเว้าทีนี้ง่ายเลยนะกระจกเว้าถ้าครูวางไว้ตอนแรกครูกำหนดไว้จุด C ใช่ไหมถ้าวางไว้ที่ตำแหน่งที่ไกลกว่าจุด C มากๆก็จะเป็นระยะอนันต์แต่ถ้าวางไว้หลังจุด C หรือว่าวางไว้หลังจุด สอง เอฟ ในกรณีของเลนส์จะให้ภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุแล้วทีนี้ลองเดาดูซิไว้ที่จุด สอง เอฟ จะให้ภาพขนาดไหนครับให้ภาพขนาดเท่ากับวัตถุครูจะไล่ดูนะถ้าเป็นระยะอนันต์แล้วก็ไปที่ตำแหน่งหลังครูจะเรียกใช้คำว่าหลังนะหลัง สอง เอฟ แล้วก็ไปหลัง F แล้วก็อยู่ที่จุด สอง เอฟ เลยเนี่ยอันนี้จะเป็นจุดเหมือนเดิมอันนี้เป็นจุดเหมือนเดิมรับประกันนะครับแล้วก็ อันนี้จะให้เป็นภาพที่ขนาดเล็ก และตัวนี้ก็จะให้เป็นภาพที่มีขนาดที่เท่า ทำนายสิ ถ้าครูวางไว้ระหว่าง สอง เอฟ กับ F จะให้ภาพอะไรครับ แน่นอน ถ้าเธอจำกระจกเว้าได้เลนนูนเธอจะจำได้ จะให้ภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุ แต่ภาพจะเกิดสลับกัน ภาพเลนนูนจำไว้นะ เลนนูนจะให้ภาพหลังเลน แต่ถ้าเป็นกระจกเว้าจะให้ภาพหน้าเลน ถ้าเป็นภาพจริงนะ ถ้าภาพเสมือนจะกลับกัน จะให้ภาพเสมือนจะกลับกันก็คือภาพเสมือนเนี่ยเลนจะอยู่ด้านหน้า กระจกจะอยู่ด้านหลัง ถ้าเป็นภาพจริง กระจกจะอยู่ด้านหน้า เลนจะอยู่ด้านหลังนะครับ ภาพนะ โอเค ตัวนี้ก็ได้ละ อนันต์ สอง เอฟ F แล้วก็ระหว่าง เอ่อ ไม่ใช่สิ เป็น อันนี้เป็นระยะอนันต์ อันนี้เป็นหลัง สอง เอฟ อันนี้เป็น สอง เอฟ ถึง F อันนี้เป็นจุด อันนี้เล็กกว่า อันนี้เท่ากับ เนาะ อันนี้เท่ากับ แล้วก็ถ้าเป็นระหว่าง สอง เอฟ ไปจนถึงก่อน F ครูใช้คำว่าก่อน F เลยนะ เหมือนกับกรณีเมื่อกี้ อันนี้ก็จะให้ภาพจริงขนาดใหญ่กว่าวัตถุเสมอ ก็คืออยู่ใน range เนี้ย อยู่ใน range เนี้ย แต่ไม่ได้อยู่ที่จุดโฟกัสนะครับ จุดเดียวที่ทำให้เลนนูนต่างจากกระจกเว้าคือกรณีที่เธอวางไว้ที่ตำแหน่งจุดโฟกัสพอดี เธออย่าลืมว่าจุดโฟกัสเป็นจุดรวมแสง เพราะฉะนั้นในเมื่อเธอวางไว้ที่จุดโฟกัส จุดโฟกัสจุดรวมแสงอยู่แล้วอ่ะ มัน มันไม่ทำให้แสงหักเหมาเจอกันได้อีก เพราะฉะนั้นมันไม่เกิดภาพนะครับ จุดเดียวเลยในเลนนูนเนี่ย ในเรื่องเลนเนี่ย จุดเดียวเท่านั้นที่ไม่ทำให้เกิดภาพคือจุดโฟกัส ไม่ทำให้เกิดภาพ หลัง สอง เอฟ ตัวนี้ให้ขนาดที่เล็กกว่า ถ้าเป็นระยะอนันต์ก็เป็นจุด ตรงนี้ก็จะเล็ก ตรงนี้ก็จะเท่า ตรงนี้ระหว่างนี้ก็จะใหญ่ แต่ตรงนี้ไม่เกิดภาพเลยนะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมด ระหว่าง F ไปจนถึงหน้าเลนนูนจะให้เป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ เพราะฉะนั้นวิธีการจำจะเหมือนกับเลนนูนเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นกูจะสรุปว่าเลนนูนมันเท่ากับกระจกเว้านั่นเองนะจ๊ะ สรุปได้เลยว่าการเกิดภาพจากเลนนูนในกรณีที่เป็นภาพจริงเนี่ยมันจะให้ภาพหัวกลับได้ทั้งขนาดใหญ่กว่าเท่ากับแล้วก็เล็กกว่าวัตถุนะ โดยจุดที่มันให้ภาพที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้าง มันก็จะอยู่ที่ตำแหน่งช่วงที่อยู่หน้า สอง เอฟ และก่อนจุด F ถ้าให้ขนาดเท่ากับก็คือจะอยู่ที่จุด สอง เอฟ พอดี และถ้าให้ขนาดเล็กกว่าวัตถุมันจะอยู่หลังจุด สอง เอฟ เนาะ และถ้าให้ภาพเสมือนจะต้องอยู่ที่จุดระหว่างหลัง F จนไปถึงหน้า เลนส์โอเคนะครับ ตัวนี้เนาะ ส่วนถ้าเป็นตัวนี้ได้คอมเมนต์ไว้เลยว่าจุดโฟกัสตัวนี้เนี่ย จุด F ถ้ามีวัตถุวางไว้ตรงจุด F นะ จุด F วัตถุวางจะไม่เกิดภาพ อันนี้ชอบโดนหลอกบ่อยนะ ข้อสอบทุกข้อเลย เพราะฉะนั้นจำให้ดีนะครับ ไม่เกิดภาพ โอเค วันนี้ก็จะพอเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับการเกิดภาพจากกระจกแล้วก็เลนส์นะครับ แล้วก็นิยามของภาพแสงเงาต่างๆ วันนี้ก็คลิปยาวพอสมควรละ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบายทุกคน สวัสดีทุกคนครับ